เป็น EP สุดท้ายแล้ววันนี้เราได้มาดูกับแฟนๆด้วย
อืมตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ เราเดินทางกันมาตั้งแต่ต้นวันนี้ก็
อืม
ถึง วันที่แบบ
ใช
ทุก่คนรอคอยเนาะ
เหมือนเราดู EP แรกกับพี่ๆทุกคนแล้วก็เราก็จะดู
อืม
EP 12ทุกคนกับทุกคนค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะดีใจดีใจ่ค่ะ
ใช
ครับอ่ะพี่เซนครับกับ
ครับเอาจริงมัน ครับ
มันสำเร็จมากเลยเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้เรายังไงบ้างครับ
ดีใจครับจริงๆก็เราสู้มาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แบบว่าเราอยากจะทำเราอยากจะผลักดันสร้างสรรค์สังคมในด้านที่เราอยากจะผลักดันจนกระทั่ง เขาแบบเดินทางมาเรื่อยๆ จนวันเนี้ยครับ เป็นอาจจะแบบว่าซีรีส์อาจจะเป็นแบบตอนสุดท้ายแต่ว่าการเดินทางมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของน้องๆหลายๆคนที่แบบว่าได้เติบโตขึ้นได้พัฒนาขึ้นได้เป็นที่รู้จักขึ้นในวงการบันเทิงนี่ก็ดีใจครับต้องขอบคุณแบบผู้ชมทุกๆคนที่แบบว่าให้การตอบรับพวกเรา ครับ
อืมอย่างวันนี้เราจะได้เห็นอะไรแบบพิเศษหรืออะไรไงไหมครับกับ EP สุดท้ายครับ
จริงๆ EP สุดท้ายในวันนี้จะเป็น cut พิเศษครับ
โอ้
จะเป็น
อืม
cut ที่เดี๋ยวถ้าเราจะดูในเป็น cut ในช่อง3นี่เนี่ย
อืม
แล้วก็ที่เป็น cut ใน YouTube เนี่ยก็จะเป็นคนละ cut กัน ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ก็จะเป็น cut หนึ่งเหมือนกันที่เป็น cut พิเศษ ซึ่งใครไม่ดูวันนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าความพิเศษก็คือจะมีบางซีนที่คุณอาจจะไม่ได้เห็นในช่อง3หรือว่าอาจจะมีบางซีนที่พิเศษกว่าในช่อง3
อืม
ประมาณนั้นครับ
อืมอ่ะน้องครับ EP สุดท้ายแล้ววันนี้ยังไงบ้างครับเรา
ก็รู้สึกใจหายหน่อยๆค่ะ
อืม
<laughs> เพราะว่าแบบเห็นตัวเองทุกอาทิตย์เลยแล้วแบบวันหนึ่งมันจะแบบว่าจะจบแล้วอะไรเงี้ยก็ใจหาย
อืม
อ๋อ
แต่ก็แบบว่า ดีใจที่ได้ดูพร้อมๆทุกคนค่ะแล้วก็ดีใจที่ซีรีส์เรื่องนี้มันประสบความสำเร็จขนาดนี้ ค่ะ
อืม อ่ะน้องครับ
ครับก็ดีใจมากที่ผลตอบรับเกินคาดขนาดนี้ครับ แล้วก็วันนี้พร้อมที่จะส่งตัวละครกลับสู่นิยายแล้วครับผม
อืมเฮ้ยอย่างฟรีนเบคกี้ ก็แบบทวิตหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งหรืออันดับเนี้ยติดอยู่ตลอดเราภูมิใจหรือรู้สึกไงแฟนคลับ
ค่ะ
โอ้
support แบบหนักมากครับ
มันใจฟูมากๆเลยค่ะ
อืม
คือเราก็เข้าไปเล่นกับพี่ๆแฟนคลับทุก week เลยก็เข้าไปเล่นเทรนกันก็เข้าไปจอยด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เราได้เห็นแบบ ทุก week ก็จะมี
ใช
คนใหม่ๆมาติดตามตลอดมันใจฟูมากๆก็อยากขอบคุณที่
่ อืม
support กันมาตลอดค่ะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่า มันดีมากๆแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเรารู้สึกว่าเราขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามแล้วก็คอย
อืม
support พวกเราเสมอพวกเรา ขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะ
อืม moment แบบจิ้นฟินก็มีแบบเสิร์ฟกันอยู่ตลอดเวลาไปออกไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ
เป็นเป็นความธรรมชาติละ
เออ
ใช
กันหนูว่าแบบเป็นเคมีที่เราไม่ได้แบบว่า
่
อยากจะให้เป็นแบบไหนหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
อืม แล้วก็เป็นพี่ฟินน้องเบคเป็นยังไงก็
อืม เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะ อย่างวันนี้ก็คือแบบ เราแบบมีอะไรอยากจะพูดหรืออยากจะขอบคุณแบบแฟนคลับไหมพลังของพวกเขาที่ support เราแบบหนักๆมาก
จริงๆหนูขอบคุณทุกพวกเขาในทุกๆวันอยู่แล้ว
อืม
อืม
รับรู้ได้เลยว่าเขารักพวกเราแค่ไหนแล้วเขาโอบกอดเรา มากแค่ไหนพวกหนูก็จะส่งพลังที่พวกหนูมีแล้วก็ส่งความรักให้กระจายให้ถึงทุกคนให้ได้เลยค่ะ
อืม
อืมโอเคครับ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆถึงตอนนี้ก็แม้ว่าจะเข้ามาตอนไหนก็คือ appreciate มากๆแล้วก็อยากให้เราเติบโตแบบนี้ไปนานๆนะคะถึงม่อนสามก็
อืม
อาจจะ <laughs> จบบทสรุปตรงนี้แต่ว่าฟรีนเบคก็ยังอยู่ตลอดไปนะ
อืม
ยังอยู่เนาะอืมก็
คะก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดค่ะ
แค่ส่งตัวละครกับสุนิยายอ่ะพี่เซนครับ
ครับ
เราแบบว่า ประสบความสำเร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอยากมีอะไรอยากจะพูดขอบคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบสนับสนุนตลอด
จริงๆที่สำคัญเลยครับอยากขอบคุณ อันดับแรกเลยนักแสดงทุกท่านเพราะจริงๆนักแสดงทุกท่านครับทุ่มเทมากทีมงานทุกคนนะครับผมที่แบบว่าเรียกว่าร่วมแบบว่าฝ่าฟันกันมาเนาะทีมงานหลายท่านในช่วง
อืม
อืม
แรกๆมันเป็นช่วงที่แบบว่า ปฏิปต่อการออกกองด้วยที่ยากด้วยแล้วทุกคนก็คือทุ่มเทพยายามกันมากจนเราออกกองกันสำเร็จเองในทุกๆขั้นตอนเองอยากขอบคุณพี่เชนครับจริงๆด้วยพี่เชนเพราะว่าพี่เชนถ้าไม่มีพี่เชนซีรีส์เรื่องนี้จะไม่สมบูรณ์แบบขนาดนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากในเรื่องนี้ครับอยากขอบคุณคนหนึ่งเลยคุณแม่ผมเองครับคุณแม่ผมเป็นบุคคลหนึ่งที่แบบว่าในวันที่เรื่องนี้ติดขัดปัญหาหนักๆเขาคือคนที่มาแก้ไขมาช่วยจัดการรวมถึงสนับสนุนให้เรื่องนี้สมบูรณ์แบบแล้วก็สุดท้ายนี่คืออยากขอบคุณผู้ชมทุกคนครับที่อยู่ด้วยกันมาติดตามด้วยกันมาสู้ด้วยกันมาครับผมแล้วก็เห็นแบบว่าตั้งแต่เริ่มคอย feedback ให้การเปลี่ยนแปลงต่างๆกับซีรีส์เรื่องนี้จนออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดคือจริงซีรีส์เนี่ยครับก็อยากบอกว่าอย่างที่บอกครับมันเป็นซีรีส์สร้างสรรค์สังคมในเรื่องที่ผมต้องการจะสร้างสรรค์ครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ร่วมสร้างสรรค์สังคมไปด้วยกันร่วมสนุกไปด้วยกันร้องไห้กับเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
อืม EP พิเศษหรืออะไรเงี้ยหลายคนแบบเรียกร้องมันจะมีเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ไหมพี่เซน
จริงๆรอติดตามดีกว่าครับอาจจะเป็นแบบ
อืม
special ในทางแบบโปรเจกต์อื่นอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษมาให้ทุกคนได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่อยากให้รอลุ้นกันครับ
อ่ะน้องครับมีอะไรอยากจะบอก
มีโปรเจกต์
อ่ะ
อ๋อโอเค
เราก็เห็นก่อน
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนพวกเรานะรักในตัวละครที่พวกเราแสดงออกมาแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าก็แล้วก็พวกเราก็จะคอยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเหมือนกันไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรขอบคุณมากนะคะ
อืม น้องครับ
ครับ
เฮง
พี่เฮงครับ
ครับ
ไม่
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้มาเจอกันครับไม่ใช่แค่
อืม อืม
ทุกหมายถึงว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับ หรือไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งคือทุกคนจริง
อืม
ๆ ที่มีส่วนร่วมกับทฤษฎีสีชมพูเนี่ยขอบคุณทุกอย่างที่เหวี่ยงเรามาเจอกันครับขอบคุณครับ
อ๋อ
ใช่
ที่สุดไหม
แต่ที่สำคัญต้องขอบคุณสองคนนี้นะครับ
เออ
เหนื่อยที่สุดในเรื่องนี้แล้วก็
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ทำเรื่องนี้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่
แล้วก็จริงสองคนนี้ก็แบบก็เหนื่อยเหมือนกันต้องขอบคุณสองคนนี้ด้วย
แล้วต้องขอบคุณเซนส์ด้วยนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณทุก
เออ
ไม่มีเรื่องนี้เกิด
คนเลยค่ะ
แล้วเราจะขอบคุณกันเองครับ
ขอบคุณกันเอง
<laughs> ครับผม
อ่ะเรียกได้ว่าอย่างนี้แบบว่า
ครับ
ต่อไปเนี่ยเราจะมีแบบว่า spoil โปรเจกต์ต่อไปได้ไหม
อ่า มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับโปรเจกต์ต่อไปแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างประชุมกันครับอยู่ทางคุยกันด้วยอะไรกันด้วยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราลองแบบว่าเคาะลงตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทุกคนทราบว่าโปรเจกต์ต่อไปของทาง Idol Fac มีอะไรบ้างอะไรครับแต่ว่ามีแน่นอนและไม่มีแค่โปรเจกต์เดียวเลยครับ โอเค
ค่ะงั้นขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ